สวัสดีครับผม พบพ้อกับผมทางช่อง ฮ๊อดดี้ ลำเพลิน Official นะครับ วันนี้พ้อกันนะครับ ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์กลับบ้านครับพี่น้องครับ เข้าเรื่องเลยครับ ตามหัวข้อคลิปนะครับ ที่ฮอตได้เขียนหัวข้อคลิปไว้นะครับ คือ เมื่อฮ๊อดดี้พูดถึงบอสโจแบบนี้นะครับ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิคิดจั่งใดนะครับผม เรื่องที่ฮอตสิเว้าถึงบอสมื้อนี้นะครับ ก็มีหลายเรื่องนะครับผม ก็คือความเป็นตัวตนของบอสเองนั่นแหละครับผม ซึ่งฮอตบ่ฮู้นะครับว่าสิเกิดดราม่าบ่ ฮึผู้ใดสิคิดจั่งใดก็ตามแต่นะครับผม ก็คือความคิดของแต่ละคนบ่คือกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเฉพาะความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับเด้อ สวัสดีทุกคนนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม แต่ว่าบ่สามารถที่จะตอบได้ทุกคอมเมนต์นะครับผม อันนี้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ สำหรับบอสโจ ยมนินทร์นะครับ หรือว่าหนุ่มโจ ยมนินทร์นะครับผม ซึ่งเป็นผู้บริหารหลักของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่ฮอตได้มาร่วมสังกัดอยู่ ปีนี้เป็นฤดูกาลแรกนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ แนวคนแต่ละคนมันมักบ่คือกันเนาะ บางคนก็มัก บางคนก็บ่มัก ดีบางคนก็อาจสิบ่ดีสำหรับบางคนก็ได้แม่นบ่ครับพี่น้องครับ อันนี้แล้วแต่ความคิดนะครับ แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ แล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคลนะครับผม สำหรับผมนะครับ บอสโจลาวเป็นคนจั่งใดติ คนแบบนี้นะครับ เอา เท้าความก่อนเลยก็คือ บอสโจนี่คืออยู่ในช่วงอายุที่ไล่เลี่ย เป็นรุ่นอ้ายผมนะครับ ส่ำๆไอ้ต้นเนาะ บอสโจนี่ส่ำๆไอ้ต้นนะครับ ก็เลยถือว่าเป็นแบบ บ่แม่นผู้ใหญ่แบบผู้เฒ่าอิหยังไปจั่งซี้นะครับ แบบคนที่มีประสบการณ์ในการเฮ็ดงานหมอลำอิหยังจั่งซี้แบบ 40 50 60 ปี บ่แม่นจั่งซี้นะครับ รูปแบบการเฮ็ดงานของลาวก็เลยสิออกมาแบบนี้ อันนี้ผมเท้าความซื่อๆดอกครับพี่น้องครับ อาจสิมีเสียงแวดล้อมแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ เพราะว่าอยู่บ้านครับ บ้านอาจสิมีเสียงรถเสียงลาแหน่จักหน่อย กะบอสโจ ยมนินทร์นะครับ สำหรับผมนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ในชีวิตผมนี่ พ้อคนลักษณะอุปนิสัยนะครับ การเว้าการจานะครับ ทรงนี่ ทรงคือบอสโจนี่ ในชีวิตผมพ้อสามกับบอสโจนี่แหละ สามคนนะครับ สามคน เป็นแบบนี้เลยเป็นแบบนี้เลยลักษณะจังซี่ ลักษณะจังใดเดี๋ยวผมสิบอกสู่ฟังนะครับเดี๋ยวผมเท้าความก่อนว่ามีไผแน่นะครับคนจังซี่ ที่เกี่ยวของในชีวิตผมหลักๆเลยคือมี2คนนะครับ3เข้ามาก็คือบอสโจนะครับ <laughs> มันสิทัวร์ลงบ่นี่ <laughs> คนแรกก็คือผู้จัดการผมเลยครับ แบบนี้เลย ผู้จัดการผมคนแรก คนที่2ก็คือพ่อผู้จัดการผมครับ เนี่ย คันเว้าขึ้นมานี่ ผู้บ่มักก็คือบ่มักเลยเด้ครับ ผู้สั่งก็คือสั่งเลย สั่ง เป็นคนทรงนี่เว้าจังซี่เว้าจังซี่หมายความว่าจั่งใด เว้าตรง <laughs> ตรงๆเลยครับยิ่งตรงเลย ตรงๆบ่อ้อมค้อม เบิ่งจังหนึ่งก็สิคือโผงผางแต่บ่แม่นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็คือความจริงนะครับมักเว้าตรง นะครับหลายคนสิบ่มัก ตรงห่างเทื่อนี่มันสิไป มันอาจสิบ่ไพเราะเสนาะหูสำหรับหลายๆคนนะครับบางคนก็มักเว้าม่วนเนาะบางคนก็มักเว้าม่วน อ่อนช้อยอิหยังเสนาะหูจังซี้นะแต่ว่า สำหรับบอสโจ บ่แม่น เลาบ่แม่นจั่งซั้นนะครับตามที่ผมอยู่นะผมอยู่มานำเลาในระดับหนึ่งนะผมพอสิเบิ่งออกว่า เลาเป็นจั่งซี้ซึ่งผมก็คุ้นเคยนะครับ ผมคุ้นเคยกับคนแบบนี้นะครับเพราะผมใช้ชีวิตอยู่กับคนแบบนี้ก็คือผู้อยู่ใน ร่วมในชีวิตผมนะก็คือผู้จัดการนะครับแล้วก็พ่อผู้จัดการผมนะครับ เว้าอยู่ในบ้านนี่ก็ บางคนก็บ่มักเพราะว่าเลาเว้าตรงเป็นคนตรงๆบ่ถูกคือบ่ถูกครับพี่น้อง บ่ถูกก็เว้าเลยบ่ถูกเด้อเจ้าเฮ็ดบ่ถูก จั่งซี้ บ่มักเด้ คนบ่มักก็มีนะครับหลายแต่คนมักคนชื่นชอบก็มีนะครับ คนชื่นชอบคนมักก็มีคือดีดีก็คือดีนะพี่น้องบ่มีเสแสร้งแกล้งทำบ่มีการ เขาเอิ้นว่าจั่งใดบ่มีหวานนะ ครับจั่งซั้นยิ่งอยู่ในหน้าสื่อพี่น้องเห็นบ่อยู่ในหน้าสื่อจั่งหน้ากล้องจั่งซี้เนาะถ่ายคลิปถ่ายหยังลงจั่งซี้สิเห็นบ่เพิ่นเป็นคือจั่งศูนย์คือคนผิดกันอยู่บ่เซาเนี่ยคือเป็นการ entertain ของเพิ่นซื่อดอกครับ แต่ว่าแล้วอีหลีน่ะบอสโจยมนี่เป็นคน ตรงๆนะครับเว้าตรงๆคือกันกับผู้จัดการผมล่ะ หาคนก็สิซังเดะผู้บ่รู้จักก็สิบ่มักจั่งซี้นะครับแต่ที่จริงแล้ว ก็เป็นคนดีล่ะครับเป็นคนดีเป็นคนตรงไหมตรงไหมเว้าตรงๆไหม ผู้ลางคนก็บ่มักหยังว่า <laughs> บ่มักก็บ่มักก็มีแต่ก็บ่เป็นหยังนะครับผมว่าคนมันมักบ่คือกัน แต่ละคนก็ ความชอบ แต่ละคนก็บ่คือกันนะครับอันนี้ FC สาวน้อยเพชรแพงที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้นะครับก็จับจุดจับประเด็นให้มันถูกนะครับบ่แม่นว่าผมตั้งหัวข้อคลิปจั่งซี้แล้วสิไปดราม่าเว้าอันนั้นอันนี้มันบ่แม่นนะครับฟังจุดประสงค์ของผมให้ดีนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือผมมาถ่ายคลิปเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับก็คือมาฮอดตี 5เด้เมื่อคืนนี้มาฮอดตี 5กว่ากินข้าวกินหยังอาบน้ำนอนนอนยังเว้นตัวเป็นหมอลำนอนยังเว้นตัวครับบ่ได้นอนยามมื้อคืนคือยังคนปกติเด้ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับสำหรับผมว่าแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรแพงก็คงสิรู้จักละละผมอาจสิมาเว้าซ้ำฮอยเก่าความรู้สึกเก่าของพี่น้องซื่อก็ได้นะครับผมเพราะว่าทุกๆคนก็น่าสิรู้จักละละยิ่งลูกน้องนะครับลูกทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับเพราะว่าสิรู้จักอุปนิสัยของหัวหน้าของบอร์ดผู้นำทีมอยู่แล้วนะครับผมขนาดผมเข้ามายังบ่ได้โดนผมก็รู้จักนะครับว่าเราเป็นคนจังซี่เด้อบ่ถูกก็คือบ่ถูกครับบ่ว่าสิเป็นไผบ่ว่าสิเป็นไผนะครับเราก็เว้าเลยคือยังพี่น้องเห็นบ่ถ่ายคลิปลูกน้องถ่ายคลิปเมื่อคืนนี่เปิดวงผู้ใดได้เบิ่งแล้วคลิปผมนะคลิปมาไล่เงินแสนเงินล้านนะที่ผ่านไปนะครับเมื่อคืนเนี่ยเราก็เว้าใส่ไมค์เลยเด้เราบ่ได้สนใจอีหยังเด้ก็คือความตรงน่ะความตรงไปตรงมาน่ะแหมครับนั่นแหละครับก็คือเราบ่ได้บ่มีเล่ห์เหลี่ยมเว้าเลยถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดนั่นแหละครับคนจังซี่ดีเด้ครับดีเด้สำหรับผมเฮ็ดงานนำง่ายแหมเฮ็ดงานนำง่ายบ่ต้องไปเบิ่งยากว่าเพิ่นสิคิดจั่งใดเห็นไหมบ่ต้องคันบ่ปากเฮาก็บ่ฮู้แม่นบ่ล่ะคันบ่ปากเฮาบ่ฮู้เลยเอ๊ะหัวหน้าคิดจั่งใดน้อบอสคิดจั่งใดน้อแม่นบ่อันนี้บ่ต้องเลยเห็นณตอนนั้นเลยคันเราว่าบ่แม่นเราสั่งผู้ใดเราอิหยังจั่งใดก็อันผู้ใดเฮ็ดบ่ถูกต้องก็คือนั่นล่ะเราก็แสดงให้เห็นเลยเฮ็ดงานนำง่ายตัวครับพี่น้องครับเฮ็ดงานนำคนแบบนี้สรุปแล้วสำหรับผมดีนะครับสำหรับผมเนี่ยดีแต่ว่าสำหรับผู้อื่นผมบ่ฮู้เด้อหม้องนี้เพราะว่าความชอบแต่ละคนบ่คือกันนะครับผมความชอบแต่ละคนบ่คือกันนะครับผู้จัดการผมหนักกว่านี้อีกครับฟังได้ก็ได้ฟังบ่ได้ก็แล้วแต่คุณพู้นล่ะ <laughs> หนักกว่านี้อีกนี่แหละครับสะพอผมบ่แปลกใจแล้วเป็นหยังผู้จัดการผมคือผลักดันอยากให้ผมมาร่วมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพราะเพิ่นเป็น FC ของบอสโจหรือว่าหนุ่มโจยมนินทร์มาล่ะเป็นปีกว่าๆ2ปีพู้นล่ะครับติดตามช่องติดตามทางเพจ Facebook นะครับเบิ่งพฤติกรรมว่าบอสโจเราโพสต์จั่งใดการเว้าการจาของเราในข้อความในหัวข้อคลิปหรือว่าการโพสต์ทางโซเชียลออนไลน์นี่เราเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะครับแล้วก็การปฏิบัติต่อลูกน้องลูกทีมเป็นจั่งใดจั่งซี้นะครับสะพ้อแม่นสะพ้อเพิ่นผลักดันผมคือผมนี่บ่ผมรู้จักบอสโจนะครับรู้จักสาวน้อยเพชรแพงรู้จักแต่ว่าเคยเบิ่งบ่ บ่ <laughs> เคยเบิ่งครับแล้วก็บ่ได้รู้จักกับเพิ่นเป็นการส่วนตัวตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมมาเห็นหน้ากันแล้วได้เว้ากันเป็นจริงเป็นจังก็คือมื้อที่ผมมาแล้วก็ได้เซ็นสัญญาเลยนั่นล่ะครับจั่งซั้นล่ะเป็นหยังผมคือเซ็น4ปีก็ญ้อนนี่แหละครับความเว้าเพิ่นนี่แหละเพิ่นเป็นคนเว้าตรงๆแหม เว้าตรงๆไหม เซ็นก็ได้บ่เซ็นก็ได้เซ็นปีต่อปีปี2ปี3ปีก็ได้เพิ่นก็บอก แต่ว่าเงื่อนไขก็ คือเพิ่นเว้านั่นล่ะครับเว้าตรงๆเลย บอกเฮาตรงๆบอกเฮาตรงๆให้เฮาอ๋อ เพิ่นเป็นจังซี่ นี่แหละครับ ฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็เลยมั่นใจ เซ็นได้หลายปีก็บ่เป็นหยังนะครับผมเพราะว่าเฮาตั้งใจที่เฮ็ดงานอยู่แล้วนะ จังใดก็ได้เป็นศิลปินอยู่แล้วนะครับ ก็เลยได้เซ็นไป4ปีนะครับคิดว่าเจ้าของเซ็นหลายแล้วเด้เพียงบอดว่านั่นล่ะ มาเจอไอ้เข็มเข้าไปอีก มาเจอไอ้การใช่ไอ้เข็มไปอีกวัดจังซี้ไอ้ต้นจังซี้ ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่อยากมาเฮ็ดงานนะครับผม ก็ ถือว่าบ่หลายนะครับที่คิดไปแล้วก็ แค่นิดเดียวแป๊บเดียวเองนะครับ วันเวลามันเปลี่ยนไปเร็วเห็นบ่ครับพี่น้องครับ ปิดวง แป๊บๆก็สิเปิดวงอีกแล้ว ถ้าได้พ่อเข้าอะ ปิดวงอีกได้บัดนี้ <laughs> ยิ่งงวดรถนี่ มาเร็วเร็วสิ้นเดือนเร็วเร็วพี่น้องครับคราวเดียวฮอดแล้วไหมสิ้นเดือนไหม คราวเดียวยังว่า แต่นายคืออย่างนี้ เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับฮอดดี้ทวีศักดิ์เบาถึงเบา หนุ่มโจยมนินนะครับเป็นจังไดครับพี่น้องซอยคอมเมนต์นี่เด้อครับเด้อคอมเมนต์ให้ฮอตเบิ่งแหน่เดี๋ยวฮอตอ่านนะครับผม แล้วก็ผู้ใดถือใจหรือบ่ถือใจจังใดก็คอมเมนต์ให้ฮอตอ่านเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเฮามาพ้อกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ฮอดดี้ทวีศักดิ์ลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ